ธรรมคำสอน จากที่ไหน นั่นเป็นหน้าที่ของเราหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้ เรื่องที่จะแบ่งปันกับพี่น้องนะคะก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้อง กับ เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะก่อนอื่นก็หวังว่าพี่น้องจะสุขสบายดี ใช้ชีวิตอย่างดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะสุขมากสุขน้อยอันนี้ก็แล้วแต่พระเจ้านะคะขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา เราโมทนาและขอบคุณพระองค์เพราะเรารู้ว่าชีวิตของเราทั้งหลายอยู่ในการจับจ้องมองดู พระเจ้าทรงทอดพระเนตรดูประชากรของพระองค์ทุกหมู่เหล่า ทุกตำบลทุกอำเภอทุกเมืองทุกประเทศ ด้วยความรักและด้วยความเมตตาเพื่อที่จะหวังว่าประชากรของพระเจ้าจะได้หวนกลับ มาเป็นประชากรของพระเจ้าจริงๆรู้จักพระเจ้าจริงๆใช้ชีวิตตามน้ำพระทัยตามเป้าหมายและตามจุดประสงค์ของพระเจ้าอย่างแท้จริงข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ที่เราจะใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้าขอทรงเป็นกำลังให้กับทั้งข้าพระองค์และพี่น้องไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ที่ไหนที่จะได้รับกำลังและสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการที่จะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าในการที่จะรับรู้ถึงเป้าหมายที่พระเจ้าทรงวางไว้ทรงกำหนดไว้ให้กับเราทั้งหลายในการใช้ชีวิต ในโลกนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นานเมื่อเทียบกับชีวิตนิรันดร์ที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้แต่ที่เราจะมีกำลังและสติปัญญาที่จะทำอย่างเต็มที่และทำอย่างดีที่สุดข้าแต่พระเจ้าเราจึงมอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อที่จะแบ่งปันนะคะก็จะเป็นเราได้แต่งตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะ พี่น้องบางท่านอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าอ๋อเราไม่ได้เป็นผู้เผยพระวจนะ ฟังไว้สักหน่อย ไม่เกี่ยวกับเรา แต่อยากให้ฟังจนไปถึงที่สุดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับเราทุกคนนะคะ คำว่าผู้เผยพระวจนะนะคะหรือว่า prophet คือบุคคลที่พระเจ้าทรงเลือกให้เป็นผู้ส่งสาร ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงของพระเจ้านะคะเพื่อถ่ายทอดพระดำรัสของพระองค์แก่คนอื่น คำว่ากระบอกเสียง เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ใช่ไหมคะ ซึ่งในขณะที่นั่งรออยู่เมื่อสักครู่ทำให้คิดถึง ผู้เผยพระวจนะบางคน ที่พอเขามีอารมณ์ร่วม มีความอยากหรือไม่อยากที่จะทำ นั่นก็จะทำให้ สิ่งที่เราถ่ายทอดออกไปหรือสิ่งที่เราพูดออกไปบิดเบี้ยวหรือแม้แต่ตัวเอง เวลาที่อาจารย์มาถามว่าเทศนาได้ไหมก็จะบอกว่าบางหัวข้อบางช่วงอย่างเช่นช่วงอีสเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ สุขประเสริฐหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมักจะมีอารมณ์ร่วมกับการทนทุกข์ของพระเยซู พอมีอารมณ์ร่วมปุ๊บพูดไม่ออก ก็จะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นคำว่ากระบอกเสียงเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่ทำหน้าที่เพื่อให้เสียงของเราเนี่ยดังขึ้น ทำให้คนเนี่ยได้ยินอย่างชัดเจน ถ้าหมอหนุ่มที่เป็นจิตแพทย์ ฟังเรื่องราวของคนป่วย แล้วมีอารมณ์ร่วมตลอด คิดว่า ไหวไหมคะ ฟังสักสองคนนี่ก็อาจจะนั่งร้องและทนไม่ไหวอีกแล้วก็ได้นะเพราะปัญหาของบางคนก็ซับซ้อนมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นบางอาชีพเนี่ยก็อาจจะต้องตั้งอารมณ์ตายนิดนึงเข้าอกเข้าใจเขาแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่มีอารมณ์ร่วมมากบางครั้งการทำหน้าที่เป็นผู้เผยพระวจนะ ชีวิตเราอาจจะทุกข์มากแต่เรายังต้องทำอยู่หรือเปล่า อาจจะใช้แค่ปากของเรา นะคะอาจจะใช้โทรโข่งหรือในยุคปัจจุบันเราก็ใช้เครื่องขยายเสียงเดี๋ยวนี้มีระบบดิจิทัล ปรับเสียงให้แตกต่างไปได้หรือใช้ เอ ไอ มา generate เสียงจากเสียงผู้หญิงให้กลายเป็นเสียงผู้ชายยังได้เลย หรือสามารถที่จะทำให้เหมือนเสียงของแม่ทองใบก็ได้เหมือนที่แบบโทรศัพท์มาหลอกกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะนั่นคือความบิดเบี้ยวของกระบอกเสียง แต่ผู้เผยพระวจนะเนี่ยทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงของพระเจ้านะคะ เพื่อที่จะบอก พระประสงค์ของพระองค์ อย่างเช่นโมเสส โมเสสเป็นผู้เผยพระวจนะไปบอกคนยิวหรือคนอิสราเอลว่าพระเจ้าจะทรงนำพวกเขาออกจากการเป็นทาส นั่นคือทำหน้าที่บอกนะคะหรืออิสยาห์หรือแม้แต่เยเรมีย์ก็ทำทำหน้าที่ในการบอก ในขณะเดียวกันผู้เผยพระวจนะบางคนก็ทำหน้าที่ตักเตือนและกล่าวโทษ อย่างเช่น ผู้เผยพระวจนะที่มาเตือนกษัตริย์ดาวิดคือใครคะ พี่น้องจำได้ไหม ครูกบ นา นาธานนาธานหรือนาธานนะคะ เยเรมีก็ทำหน้าที่เตือนด้วยเหมือนกันนะคะเตือนคนยิวว่าให้กลับมาหาพระเจ้าหรือผู้เผยพระวจนะโฮเชยาก็ทำหน้าที่ตักเตือนและกล่าวโทษเหมือนกันนะคะในโฮเชยาบทที่สี่ข้อที่หนึ่งค่ะบอกว่าโอพงพันธ์อิสราเอล จงฟังพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงมีคดีกับชาวแผ่นดินนั้นในแผ่นดินนั้นไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตความรักเมตตาหรือความรู้ในเรื่องพระเจ้า สำหรับผู้เผยพระวจนะโฮเชยานะคะ วิธีการสื่อสาร ไม่ใช่แค่การพูดด้วยปากเท่านั้นนะคะแต่ว่า ด้วยวิถีชีวิต เพราะพระเจ้าสั่งให้โฮเชยาเนี่ยไปรับหญิงโสเภณีมาเป็นภรรยา เปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับคนอิสราเอล โฮเชยาเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่รับผู้หญิง ที่ไม่ดีที่เป็นโสเภณีเนี่ยมาเป็นภรรยาเปรียบเทียบความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ เพื่อแสดงถึงวิถีชีวิตของคนอิสราเอลในตอนนั้น ที่นอกใจพระเจ้าหันไปกราบไหว้หันไปให้ความสำคัญกับ พระอื่นหรือสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้านะคะ บางครั้งผู้เผยพระวจนะก็ทำหน้าที่ ทำนายเหตุการณ์ในอนาคตด้วยนะคะ อิสยาห์ก็เคยทำนายเหตุการณ์ในอนาคตนะคะบอกว่าฝนจะตก นะคะ หรือ อิสยาห์ทำนายถึงการที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมานะคะอย่างเช่นในอิสยาห์บทที่สี่สิบสองข้อที่หนึ่งนะคะจงดูผู้รับใช้ของเราผู้ซึ่งเราเชิดชูผู้เลือกสรรของเราผู้ซึ่งใจ ของเราปิติยินดี ยังมีผู้เผยพระวจนะอีกหลายคนที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์นะคะบางคน ระบุชื่อชัดเจนบางคนก็ไม่มีชื่อนะคะมีทั้งผู้ชายและมีทั้งผู้หญิง มีทั้งเด็กและมีทั้งผู้สูงอายุด้วยนะคะ จำได้ไหมคะผู้เผยพระวจนะหญิงมีใครบ้าง นะมีเสียงมาเดโบราถูกต้องนะคะ ขอยกคนแรกนะคะมิเรียม จากอพยพบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบนะคะ มิเรียมเป็นพี่สาวของใครคะ ใช่มิเรียมเป็นพี่สาวของโมเสสนะคะฝ่ายมิเรียมหญิงผู้เผยพระวจนะพี่สาวของอาโรนก็ถือรัมมนาและหญิงทั้งปวงก็ถือรัมมนาเดินตามพร้อมกับเต้นรำไปด้วย เราแทบไม่เห็นว่ามิเรียมเนี่ยได้เผยพระวจนะ เป็นเรื่องราวอะไรบ้างในพระคัมภีร์นะคะแต่ในพระคัมภีร์ตอนนี้ระบุชัดเจนว่ามิเรียมเป็นผู้เผยพระวจนะหญิงด้วยนะคะ ในผู้วินิจฉัยบทที่สี่ข้อที่สี่ค่ะ เรื่องของเดโบราที่พี่มนพูดเมื่อตะกี้นะคะคราวนั้นผู้เผยพระวจนะหญิงคนหนึ่งชื่อเดโบราภรรยาของลัปปิโดตเป็นผู้เผยเป็นผู้วินิจฉัยคนอิสราเอลในสมัยนั้น ดูต่อในสองพงกษัตริย์บทที่ยี่สิบสองข้อที่สิบสี่นะคะ บอกว่าฮิลคียาปุโรหิตและอาหิคัมและอักโบและชาฟานและอาสายาได้ไปหา ฮุนดา หญิงผู้เผย หญิงผู้เผยพระวจนะภรรยาของชัลลูม บุตรของทิกวาบุตรฮาฮัตชาวภูสามาลาเวลานั้นนางอยู่ในเยรูซาเล็มแขวงสองและเขาทั้งหลายได้สนทนากับนาง อิสยาห์บทที่แปดข้อที่สาม อิสยาห์เป็นผู้เผยพระวจนะ เขียนพระวจนะ ก็คือพระธรรมอิสยาห์ใช่ไหมคะ ภรรยาของอิสยาห์เป็นใครคะ ในอิสยาห์บทที่แปดข้อที่สามบอกว่าและข้าพเจ้าได้เข้าไปหาหญิงผู้เผยพระวจนะและเธอก็ตั้งครรภ์ข้าพเจ้าตรงนี้ก็คืออิสยาห์เพราะฉะนั้นหมายความว่าภรรยาของอิสยาห์ก็เป็นผู้เผยพระวจนะด้วยนะคะ ในลูกาบทที่สองข้อที่สามสิบหกค่ะบอกว่ายังมีผู้เผยพระวจนะหญิงคนหนึ่งชื่อ ฮันนา เห็นไหมคะ บุตรีฟานูเอลในเผ่าอาเชอร์นางเป็นคนชรามากแล้ว มีสามีตั้งแต่สาวๆและอยู่ด้วยกันเจ็ดปี มีเรื่องราวของผู้เผยพระวจนะเยอะในพระคัมภีร์นะคะแต่ผู้เผยพระวจนะที่สำคัญที่สุดคือใครคะ พระเยซูใช่ไหมคะ ในขณะที่ผู้เผยพระวจนะคนอื่นๆเนี่ยทำหน้าที่บอกพระวจนะของพระเจ้า คำว่าพระวจนะของพระเจ้านะคะภาษาไทยมีหลายคำใช้คำว่าพระวจนะพระวาทะ พระดำรัส ใช้ราชาศัพท์เพื่อยกย่องหรือให้เกียรติพระเจ้านะคะแต่ความหมายของทั้งคำว่าพระวจนะพระวาทะ และพระดำรัสคือคำพูดถูกไหมคะ พระเยซูทรงเป็นผู้เผยพระวจนะที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าพระองค์เองทรงเป็นพระวาทะ ในพระธรรมยอห์นนะคะบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งบอกว่าในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่และพระวาทะ ทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระวาทะคือก็คือคำพูดของพระเจ้าเนี่ยกลายมามีเลือดเนื้อ เป็นบุคคล นั่นคือ ความมหัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเราใช่ไหมคะ พระเยซูเป็นผู้เผยพระชนะที่เป็นทั้งพระบุตรและเป็นทั้งพระเจ้าเองและพวกเราที่เป็นผู้เชื่อ ก็ได้รับคำสั่งให้ทำหน้าที่นี้ด้วย ในการที่จะนำเอาพระวจนะของพระเจ้าออกไปบอกกับคนอื่นๆในกิจการบทที่สองข้อที่สิบแปดค่ะบอกว่าในคราวนั้นเราจะเทฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณของเราบนทาสทาสีของเราและคนเหล่านั้นจะกล่าวคำพยากรณ์ จริงๆแล้วชีวิตเราต้องสำแดงความเชื่อเพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราใช่ไหมคะเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าพระเยซูเนี่ยทรงมีชีวิตอยู่ในเรา ขอยกคำพูดของอาจารย์ซาร่ามาพูดอีกครั้งนะคะ วันก่อนก็แชร์ให้ปั๊มฟังไป ปั๊มก็ยกมาพูดตอนที่เทศนา เรามีชีวิตเพื่อทำให้คนอื่นเปล่งประกาย นี่คือคำพูดของอาจารย์ซาร่าที่แบ่งปันในคืนวันพุธ เรามีชีวิตเพื่อทำให้คนอื่นเปล่งประกาย เราจะทำให้คนอื่นเปล่งประกายได้ยังไงคะ อาจารย์คนหนึ่งจะทำให้พี่มาที่นั่งอยู่ใกล้ๆเปล่งประกายได้ยังไง พี่บี้จะทำให้เฮียกวงซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังเปล่งประกายได้ไหมคะ เรามีชีวิตอยู่เพื่อทำให้คนอื่นเปล่งประกาย เราอาจจะสอนเขาให้เป็นคนดี เราอาจจะช่วยเขาให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ดูเหมือนชีวิตเขาก็เปล่งประกาย แต่ถ้าเราบังเอิญเจอใครสั้นๆ แค่แป๊บหนึ่ง เราจะทำให้เขาเปล่งประกายได้ยังไง คนไทยจะพูดว่าเวลามีความรักมักดูเด็กลงใช่ไหมคะ ความรักที่เรามอบให้กับเขาจะทำให้เขาดูเด็กลง หน้าจะเปล่งประกาย แววตาก็จะเปล่งประกาย ถูกไหมคะ เวลาคนมีความทุกข์ตามันจะหมอง แต่เวลามีความรัก แววตาจะสดใสและเปล่งประกาย เพราะฉะนั้นเวลานี้ตอนนี้พี่น้องสามารถที่จะทำให้คนที่อยู่ใกล้เนี่ย แววตาสดใสขึ้นมาได้ อาจจะเป็นแค่ทักทายชื่นชม ยิ้มให้ เรามีชีวิตเพื่อทำให้คนอื่นเปล่งประกาย บางคนคิดว่าการเผยพระวจนะมีแต่ในพระคัมภีร์เดิมเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าในสมัยของอัครทูตก็ยังมีคนที่ทำหน้าที่นี้อยู่นะคะ อย่างเช่นในกิจการบทที่สิบเอ็ด